สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ คุณค่าของบทละครเรื่องเงาะป่า เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ข้อที่ 1 สามารถสรุปความรู้และข้อคิดจากบทละครเรื่องเงาะป่าได้ 2. วิเคราะห์คุณค่าด้านอารมณ์ของบทละครเรื่องเงาะป่า และ 3. เห็นคุณค่าของวรรณคดีไทย สาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เงาะป่านะคะ เป็นบทละครเรื่องที่มีคุณค่าทางวรรณคดีอย่างครบถ้วน เรามาดูคุณค่าทางอารมณ์ของเรื่องเงาะป่ากันนะคะ อารมณ์เสียใจนะคะ อย่างเช่น ตอนที่สมภาสั่งเสียลำหับก่อนจะตาย และลำหับก็ฆ่าตัวตายตามนะคะ ความรู้สึกก็คือรู้สึกซาบซึ้งในความรัก และความเสียสละที่สมภามีต่อลำหับนะคะ ต่อมา คุณค่าด้านอารมณ์ดีใจนะคะ อย่างเช่นตอนที่ลำหับชื่นชมดอกไม้อยู่ในป่านะคะ ความรู้สึกก็คือได้รู้ถึงความสวยงามของดอกไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่พรรณนาไว้ในบทนี้ ต่อมาอารมณ์โกรธนะคะ อารมณ์โกรธก็อย่างเช่นตอนที่สมภาลักพาลำหับไปทำให้ฮะเนาโกรธมากและไม่พอใจ ความรู้สึกก็คือได้รู้ถึงความโกรธและความไม่พอใจที่สมภาลักพาลำหับไป คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม เราจะเห็นการใช้อาวุธในการล่าสัตว์และการต่อสู้นะคะ อย่างเช่นลูกดอกและก็มีดสั้นนะคะ อาศัยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ด้านวัฒนธรรมก็คือผู้หญิงจะต้องแต่งงานตามความเห็นชอบของพ่อแม่ และในเรื่องนี้ก็ยังมีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ มีการไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ จะเห็นได้จากตอนที่พิธีแต่งงานนะคะ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ขอพรไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอความเป็นสิริมงคลนะคะ แก่คู่บ่าวสาวนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูคุณค่าด้านทักษะเชิงวิจารณ์กันนะคะ คนแรกก็คือฮะเนา ฮะเนามีความเป็นลูกผู้ชาย กล้าหาญใจกว้าง ไม่โยนความผิดให้ผู้อื่น ส่วนสมภาเนี่ยเป็นคนเก่ง มีความสามารถหลายๆด้าน และที่สำคัญรักเดียวใจเดียวแค่ลำหับคนเดียว ส่วนลำหับนะคะ เป็นสาวสวยประจำหมู่บ้าน เป็นคนน่ารักนะคะ และที่สำคัญเป็นคนที่กตัญญู แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่ จะเห็นได้จากตอนพิธีแต่งงานนะคะ ที่พ่อแม่นางต้องการให้แต่งงานกับฮะเนา ถึงแม้ลำหับจะรักกับสมภาอยู่ แต่ลำหับก็ยังเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ โดยการไปแต่งงานกับฮะเนานั่นเอง แต่ถึงแม้จะแต่งงานกับฮะเนาแล้ว แต่ลำหับก็ยังรักเดียวใจเดียวแค่สมภาคนเดียวนะคะ คนสุดท้ายเลยก็คือรำแก้วนะคะ รำแก้วเนี่ยเป็นพี่ชายของฮะเนา รำแก้วเป็นคนที่ค่อนข้างวู่วามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เห็นได้จากอะไรนะคะ เห็นได้จากที่รำแก้วเนี่ยลอบยิงสมภานะคะเนี่ยไม่ยอมต่อสู้ซึ่งหน้านะคะ และที่สำคัญเนี่ยลำแก้วเป็นคนที่รักน้องชายนะคะ ทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อน้องชายเพื่อต้องการแก้แค้นให้น้องชายของตนเอง หลังจากที่นักเรียนได้ฟังคุณค่าด้านต่างๆของเรื่องเงาะป่าไปแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมแบบฝึกหัดหน้าที่ 162 163 และก็ 164 ค่ะ เรามาดูหน้า 162 กันนะคะ หน้า 162 เขาให้นักเรียนบอกคุณค่าของบทละครเรื่องเงาะป่า ตามหัวข้อที่กำหนด ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ข้อย่อยนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือคุณค่าด้านอารมณ์นะคะ ให้เราเขียนอารมณ์มา 1 อารมณ์นะคะ ที่อยู่ในเรื่องของเงาะป่า แล้วก็ยกตัวอย่างตอนมา แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ข้อที่ 2 คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม ในเรื่องของเงาะนะคะ หรือว่าในเรื่องของเงาะซาไกที่เราเรียนรู้มาเนี่ย สะท้อนคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมในด้านใดบ้าง นักเรียนบอกมา 3 ข้อนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายคุณค่าด้านทักษะเชิงวิจารณ์ ก็ให้นักเรียนเลือกตัวละครที่ชอบมา 1 ตัวละคร แล้วบอกเหตุผลว่าชอบตัวละครนี้เพราะอะไรนะคะ หลังจากนั้นหน้า 163 และหน้า 164 เป็นแบบทดสอบนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาที่ห้องวิชาภาษาไทยนะคะ พร้อมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย สำหรับสัปดาห์นี้ เรื่องเงาะป่าเราก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ